สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาโชว์ผลงานที่หนูเลือกที่จะพัฒนา skill ของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานแรกของหนูเลย เป็นวาดรูปภาพปกวงพราวนะคะ นี่ผลงานหนู ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปที่หนูไปวาดนอกสถานที่เป็นใช้สีน้ำเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะผลงานหนู ติดตามผลงานหนูได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะ หนูได้พัฒนา skill การคิดสร้างสรรค์ของตัวเองค่ะ และก็ใช้ skill นักพัฒนาเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเอง และก็ผู้บรรลุเป้าหมายค่ะ ได้ใช้ skill นี้ สรุปสิ่งที่หนูได้นะคะ ก็คือหนูจะได้พัฒนาฝีมือตัวเองในการใช้สีน้ำ และเข้าใจผลงานตัวเองยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่อยากพัฒนาจุดแข็งต่อไปนะคะ อยากพัฒนาให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นคนชอบวาดภาพแต่ไม่มั่นใจผลงานของตัวเองเลย เลยอยากพัฒนาให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ